สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับรายการ หาสแต็กไปทั่วนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิว คาเนชั่นนะครับผมซึ่งเป็น สิ่งที่ สามัญประจำครัวของ หลายๆบ้านนะครับก็ คุณแม่บ้านคุณแม่เรือนก็ใช้ประจำนะกินแล้ว เกลื่อนประจำนะครับเมาแถวบ้านนะเอาไม่ใช่แล้วนะครับ อันนี้เป็นคาร์เนชั่นนะครับเขาไม่ได้จ่ายนะครับอันนี้เราปิดโลโก้ไว้นะครับเขาไม่ได้จ่ายเรานะไม่ใช่สปอนเซอร์ใดๆนะบ่แม่นสปอนเซอร์ด้วยพ่อพี่น้อง ก็ ไม่มีไม่เห็นนะ
มันไป
เราจะมาลองชิมรสชาติของอ่า คาร์เนชั่นนะครับก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะคาร์เนชั่นมันเป็นอะไรนะ อ่า มันเป็นครีมเทียมนะทุกคน ครีมเทียม พร่องไขมัน สำหรับอาหาร <laughs> และเบเกอรี่เออเอาไว้เห็ดขนม เอาไว้ทำพวกอ่า
ฟัง
ชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้มยำกุ้งด้วยเอาหกหก หก
ที่มาตั้งแต่
ก็ไม่ใช่อะไรนะครับมันเหลือจากการทำแกงนะผมก็เลยเอามารีวิวให้ดู
ใครเอามาให้แก
อะไรอะไรอะไรเล่าอะไรเล่า เอ้ย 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 นั่นแหละ
เดือนแรมเราจะ
นะ ก็
ห้ามไปไหน
มันเป็น เรามาดูส่วนส่วนส่วนประกอบของไอ้อันนี้ก่อนนะครับ
ก็
เขาบอกว่าทำมาจาก
เพียงธรรมดาสนุกแม่ไม่มีปัญญา
น้ำมันปาล์ม น้ำมันปาล์มแล้วก็ นมนะ buttermilk นะครับ เอ่อ จะว่าไทยดีไหมหรือจะว่าลาวนะ ก็ไม่รู้นะ คาร์เนชั่นเอ็กซ์ตร้านะครับผมลองชิมกันเลยนะ เดี๋ยวเราเราจะมาลองชิมว่ารสชาติเปล่าๆของมันเป็นยังไงนะครับเรานี้ก็ได้ เอ่อ มาลองดูกันนะ โอ้ สีมันคล้ายๆกับไอ้ มันไม่เหมือนกะทิอ่ะมันเหมือนเออ เหมือนนมอ่ะ มันก็เหมือนนมมันแหละก็นมเนาะ ก็ เราลองมาชิมกันนะครับผมก็ ก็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 ชิมอ่ะเออก็ชิมอ่ะก็ชิมให้ดูอ่ะเออซิมนั่นแหละเรามาซิมเบิ้ง รสชาติมันจะออกมันๆมันๆหน่อย นะ มันจะเหมือนคล้ายๆกับเอ่อเคยกินนมนมหมีปั่นปะ นมหมีปั่นแล้วก็นมนมข้นนมข้นหวานแต่ว่ามันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ มันเป็นแบบนมเหมือนนมไอ้ที่เขาใส่ขนมปังอะ ประมาณนั้นนะ แสบเสยครับพ่อแม่พี่น้อง ทำไมทำอะไรเนี่ย
ที่ฝัน
ขอขอขออีกสักนิดหนึ่ง นี่ครับ สีก็จะเป็นแบบ
รัก
เอ่อ
เธอก็
คล้ายๆกับ นมอ่ะก็นมแหละ ก็นมใครๆที่อยากสูงก็ซื้อคาร์เนชั่นมากินแทนนมได้นะครับ อย่าลืมนะครับ คิดจะพักคิดถึงคิดแคท คิดจะแลด คิดถึงผัวมึงด้วยนะครับผมสวัสดีครับ